ตัวนี้สำคัญ เป็นไฟ พันเซอร์คอย ไฟตัวนี้จะเป็นไฟจุดระเบิด ที่เข้ามา คอยหัวเทียน มาเช็คตัวนี้ หลอดไฟ LED ต้องใช้หลอดไฟ LED เท่านั้น เพราะว่าเพิ่นกินกระแสไฟน้อย แต่ใส่ไฟใส่ หลอดใส่ กินกระแสไฟหลาย เอาสาย กาวสายเขียว ต่อเข้ากับโครง สายสีแดง เสียบเข้ากับ สาย พันเชอร์คอย พอเสียบเข้าแล้วมาลองสตาร์ทเบิ่ง ปกติไฟต้องมา จะต้องกระพริบตามรอบของ ล้อแม่เหล็ก